งานซ่อมและ test กล้อง Logitech BCC950 หมายเลขงาน IM772281 ทำการเสียบพอร์ต USB กับคอมพิวเตอร์เพื่อทำการ test เข้าโปรแกรมในการ test กล้องครับ Connect นี่นะครับ กล้องมาปกติทำการเลื่อนกล้องไปทางขวา ทางซ้าย ซูมเข้า ซูมออก ด้านล่าง ด้านบน การเขย่านะครับ กล้องไม่หลุดนะครับ โอเคนะครับ eject กล้องออก หมายเลขซ่อมของกล้องเครื่องนี้เป็น 0521 ครับ 046 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ